มาในเรื่องของการคุมเข้มในเรื่องของราคาอาหาร โดยเฉพาะราคาอาหารแล้วก็วัตถุดิบเจนะคะ จากกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ก็มีการกำชับนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการคุมเข้มปริมาณคุณภาพและราคาสินค้าในช่วงของเทศกาลกินเจค่ะ นายอาคมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าเทศกาลกินเจของทุกปีที่ผ่านมายังมีผู้ประกอบการบางรายเอาเปรียบผู้บริโภคฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า คาดว่าในช่วงเทศกาลกินเจระหว่างวันที่ 15 ถึง 23 ตุลาคมนี้จะคึกคัก มีประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าและทำบุญมากขึ้น โดยให้กระทรวงพาณิชย์ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำกับดูแลเรื่องราคาสินค้า พร้อมขอความร่วมมือผู้ประกอบการค้าขายในราคาที่เป็นธรรม ทั้งนี้กรมการค้าภายในได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สายตรวจออกตรวจสอบตลาดแหล่งจำหน่ายวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหารเจอย่างใกล้ชิด เพื่อกำกับดูแลพฤติกรรมทางการค้า สถานการณ์ด้านราคาและปริมาณ ตลอดจนการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่าย เพื่อให้ประชาชนผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรม ไม่ให้มีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้า และเอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้
สำหรับประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการ หรือพบเห็นพฤติกรรมที่มีการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ ก็สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หมายเลข 1569 หรือที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ หากพบการกระทำผิด จะมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด กรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคา มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท กรณีจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินสมควร กักตุนสินค้าหรือปฏิเสธการจำหน่าย ต้องระวังโทษไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ